ไตรรงค์ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่าสีแดงหมายถึงชาติสีขาวคือศาสนาน้ำเงินคือพระราชาจึงเรียกว่าธงไตรรงค์ ไตรรงค์ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่าสีแดงหมายถึงชาติสีขาวคือศาสนาน้ำเงินคือพระราชาจึงเรียกว่าธงไตรรงค์
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูหนิงและก็ครูปูอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ครูปูกับครูหนิงจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้กิจกรรมการเรียนรู้เรื่องรักเมืองไทยค่ะเด็กๆ เย้
ค่ะเด็กๆเห็นไหมคะคุณครูถืออะไรมาคะ
นี่ค่ะเด็กๆ นี่ค่ะ
นี่ก็คือธงชาติไทยนะคะ
ชาติไทยของเรานี่เอง
ธงชาติไทยของเรามีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธงไตรรงค์ค่ะ
ไตรรงค์ค่ะ
ซึ่งคำว่าไตรรงค์แปลว่าธงสามสีนะคะ
สามสี่นะคะเด็กๆนี่ค่ะ
ค่ะธงชาติของเราก็มีสามสีเหมือนกันนะคะเดี๋ยวคุณครูปูและคุณครูหนิงจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ความหมายของธงแต่ละสีค่ะ
ธงชาติไทยของเราค่ะ
จากบทเพลงธงไตรรงค์
ไตรรงค์ค่ะ
ไปติดตามกันเลยนะคะ
ค่ะไปเลยค่ะเด็กๆ
นี่นะคะเป็นเนื้อเพลงธงไตรรงค์ค่ะวันนี้คุณครูปูและคุณครูหนิงจะพาเด็กๆมาร้องเพลงธงไตรรงค์พร้อมทั้งเรียนรู้ความหมายของธงไตรรงค์แต่ละสีด้วยนะคะพร้อมหรือยังคะเด็กๆ
ไตรรงค์ ค่ะถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆ
หนึ่งสองสาม ไตรรงค์ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่า สีแดงคือชาติสีขาวศาสนาสีน้ำเงินหมายว่าพระมหากษัตริย์ไทยพระมหากษัตริย์ไทย อีกรอบนะคะเด็กๆเด็กๆมาร้องตามคุณครูกันเลยนะคะ
ค่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ไตรรงค์ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่าสีแดงคือชาติสีขาวศาสนาสี น้ำเงินหมายว่าพระมหากษัตริย์ไทยพระมหากษัตริย์ไทย ค่ะเด็กๆเรียนรู้ความหมายของธงแต่ละสีจากบทเพลงธงไตรรงค์กันไปแล้วนะคะเราลองมาทบทวนกันก่อนนะคะว่าธงแต่ละสีหมายถึงอะไร ธงสีแดงหมายถึงอะไรนะคะคุณครูปู
ธงสีแดงหมายถึงชาติค่ะเด็กๆนี่เลยค่ะ
ชาติไทยเรานะคะ ธงสี ขาวหมายถึงอะไรคะ
นี่เลยค่ะเด็กๆนี่คือ
ศาสนาค่ะศาสนาประจำประเทศไทยเราก็คือศาสนาพุทธนั่นเองนะคะ
ต่อไป
และก็ สีสุดท้ายค่ะสีน้ำเงิน
ค่ะหมาย
สีน้ำเงินหมายถึง
นี่ค่ะเด็กๆหมายถึงอะไรคะ หมายถึง
พระมหากษัตริย์ไทยเรา
นั่นเองค่ะ
ค่ะเด็กๆคะ เด็กๆทราบความหมายกันไปแล้วนะคะสุดท้ายคุณครูมีเกมสนุกสนุก
ให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ
เล่นกันนะคะ ติดตามกันเลยค่ะ
นี่มานะคะเด็กๆค่ะเดี๋ยวคุณครูปูกับคุณครูหนิงนะคะจะมาชวนเด็กๆเล่นเกมทายความหมายของธง
ธงชาตินะคะหรือว่าธงไตรรงค์กันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ สีที่หนึ่งนะคะสี แดง
ค่ะเด็กๆนี่ค่ะสีแดงนะคะ
สีแดงหมายถึงอะไรคะเด็กๆหนึ่ง สอง สาม เด็กๆเลือกเลขอะไรคะ
ติ๊กตอกเลขอะไรคะคุณหญิง
แตงแตง เลขสองนั่นเองค่ะ
ใครตอบถูกบ้างคะ
เย้ สีแดงหมายถึงชาติ
เองค่ะ
นะคะต่อไปค่ะ
สีขาว
ที่สองค่ะสีขาว สีขาวหมายถึงอะไรคะ หนึ่ง สอง
หรือว่าสามคะเด็กๆติ๊กตอกติ๊กตอกใครตอบได้บ้างคะ
แตง
หมายเลขหนึ่งนั่นเองค่ะเด็กๆเด็กๆตอบได้ไหมคะ
ศาสนานั่นเองค่ะ สีสุดท้ายแล้วนะคะ สีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงินหมายถึงอะไรนะคะ หนึ่ง สองหรือว่าสามคะ เด็กเลือกข้อไหนคะ
เอ๊ะข้อไหนคะ
แต่แต่
นี่เลยค่ะ หมายเลข
สามนั่นเองค่ะ สีน้ำเงินก็หมายถึงพระมหากษัตริย์ไทยของเรานะคะ ค่ะ
สำหรับ
เด็กสนุกไหมคะ
สนุกไหมคะ เด็กๆตอบได้ไหมคะ
ค่ะสำหรับอาทิตย์นี้หน่วยรักเมืองไทยของเราจะได้เรียนรู้อะไรต่อไปนั้นเด็กๆอย่าลืมติดตามกันนะคะ ส่วนสำหรับวันนี้คุณครูปูและคุณครูหนิงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แต่ก่อนจะลาไปฝากให้เด็กๆส่งผลงาน
ค่ะ
ข้างล่างนี้เลยนะคะ
คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะเด็ก
ผลงานแปะ สีธงชาติที่คุณครูให้ไว้ส่งใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย